เอาละได้เลือกภารกิจแล้ว เข้าก็สวยได้เลย
อันนี้คือ เราจะไปทำอะไรกันนะ
จะไปปล่อยจรวด
ไปปล่อยจรวด
เออจะไปปล่อยจรวด ต้องรีบกู้โลกนะเรามีเวลา
อ่า
กู้เอเรียนี้ไม่เยอะนะ เราต้องรีบทำ ถึงจะไม่ต้องมีใครมาจอยกับเราเราก็จะไปด้วย ตัวเองได้ ก็จะเอาอาร์
ฮ่าฮ่าฮ่า
พีจี ไปด้วย ในรอบนี้
โอ้ ระดับอะไรเนี่ยครับหัวหน้า
โอ้ยโอ้โห เออพี่ครับไม่ช็อต เออพี่ครับโอ้โหไม่เออมึงจะเปิดออโต้ทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้ยินชิโนบินะฉันมิวมันไปแล้วนะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ยานของฉัน ตอนนี้เรากำลังลงไปกำจัดแมลงข้างล่างนั่น ดูแลตัวเองด้วยสหาย แล้วเราจะกลับบ้านพร้อมกัน
ทราบครับผู้กอง
เอาละเราถึงพื้นแล้ว
Why would you spawn?
แยกย้ายทำภารกิจได้ โอ้เกิดมากลางดงตีเลย
Yeah, you're not doing anything. Just drop by. You're gonna watch it. Just my hella jump speed.
โอ้ระดับบ้านงานข้างหลังระวังนั่น
เอาตัวใหญ่ก่อน มาเรียกพวกแล้ว ตัวใหญ่ป่ะ ถอยออก
โอ้สวย
เละแล้ว เอาละต้องเรียกเพื่อนออกว่า อ๋อทำไมฉันเรียกไม่ได้อีกแล้วมันเป็นเพราะอะไร
Super Strike เอามันเลยเอามันเลยสหาย
เออ
<laughs> ข้ามาแล้ว
ตัวใหญ่ป่ะ
โอ้แม่งเฮ้ย
คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
Damn, this guy coming with a big gun.
โอ้ คว้างระเบิดไปแล้วโอ้โหทำไมเพื่อนตายกันวะ
โอเคมันล่วงแล้ว
กดเร็วก็ไม่ได้จริงๆเว้ย เลดฟอร์สแล้วทำมีตัวใหญ่ติ๊กให้เพื่อนเลย
There you go.
อาคุ้มกันไอ้พวกหัวเสได้อยู่
Oh, <laughs> I got out of it. I got killed.
ไอ้ sorry bro
เอาละ เราน่าจะเคลียร์พื้นที่ได้แล้ว ฉันจะหยิบ อาร์ พี จี เอาละฉันเจอตัวใหญ่ฉันจะจัดการเองตรงนี้พวกนายแยกไปทำภารกิจหลักได้เลย ไม่ต้องห่วงฉัน ระดับหก โอ้ยพี่เบิ้มมาเลย เข้ามาเลย มา อย่าเหนื่อยก่อนล่ะพี่เบิ้ม ถ้าเหนื่อยก่อนแล้วก็ หัวแตกแน่ จะเอ๋หื
โอ้ยแมงหัวเสมันเยอะเต็มไปหมดเลย
ม พี่เบิ้ม <laughs> พกอันนี้มาให้พี่เบิ้มกินโดยเฉพาะเลยล่ะโอ้ไอ้ขายาวมา ไอ้ขายาวมา
เอามันเลย
ขายาวอยู่ตรงที่ตรงฉัน ยังไม่ตาย อาจจะต้อง อาร์ พี จี หันมาหาฉันดิไอ้ขายาว แกจะไปหาเพื่อนๆฉันทำไม น้องชายระวังด้วยไอ้ขายาวเดินไปหานายแล้ว
ผมเห็นมันแล้วผมกำลังถอยอยู่ เอาละใส่เกียร์หมาถอยได้เลย
ถอยออกได้เลย
วิ่งช้าเราต้องวิ่งแล้วสหาย
โอ้แม่งตายยากขึ้น ขนาดนี้เลยเหรอหือ
อันนี้เราต้องทำอะไรผู้กองตรงนี้
เสร็จแล้วเหรอภารกิจตรงนี้แหละ ทำไมนายไม่กดจอล่ะ
ผมเปิด เอาละผมลืมออดิชั่นผู้กอง
ฮะ ทำไมนายไม่กดจอสหาย
<laughs>
นายจะทำแบบนี้ไม่ได้
Okay, I got it.
ขอโทษครับผู้กองผมผมไม่ได้ลงมานานอ่ะผมอยู่ซูเปอร์เอิร์ธนานไปหน่อยนึง
I got it.
ส่วนไอ้สองตัวนั่นทำอะไรกันอยู่กันก็ไม่รู้
อันนี้ต้องหมุนอะไรไหมไม่ต้องหมุนใช่ไหมผู้กอง
ยังไม่ต้องหมุนรอดึงเปิด แท่นไฟฟ้าให้ฉันตรงนี้แค่นั้น อ๋อเขาจะเปิดเครื่องเขากำลังจะเดินเครื่อง ตัวที่สี่ตัวที่ห้าเรียบร้อย เรียบร้อยร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละ
ผมยังเปิดเครื่องไม่ได้ครับหัวหน้า
ต้องรอโหลดอยู่เรากำลังส่งกระแสไฟฟ้าเข้าเครื่องเนี่ย ต้องรอก่อนโอ้หุ่นยนต์นายพังขนาดนี้เลยเหรอ ต้องเอาไปซ่อมนะ
ไอ้แมงหัวเสมันมากันเต็มไปหมดเลย
ฉันไม่มีระเบิดแล้วนะฉันอยากได้ระเบิดคืนมากเลยแต่ฉันไม่อยากเรียก supply มันค่อนข้างเปลืองนะ
Me? I'm lagging?
อ้าวเรียบร้อยพูดปุ๊บหลุดปั๊บคืออะไรวะ
มันแหลกมันแหลก
เอาละเปิดเครื่องเดี๋ยวนี้
ผู้กองมันยิงมาแล้วผมกำลังไปเปิดเครื่องครับผม
ฉันส่ง air support ไปที่ตูดมาแล้ว
เปิดแล้วผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
มันโดน air support เจาะตูดแล้ว เอาละมันปล่อยกินเบนเรียกพวกแล้ว
เออผมไม่ชอบเหม็นอันนี้
ไอ้ตูดใหญ่ มันเยอะมาก เฮียเดี๋ยวนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันคนไกลกว่าเดิมอีกวะ
ตูดดำขาเหม็น กระโซกมันเลย
ต้องเอา sentry แล้ว เคลียร์ไม่ทัน
ผมยิงไปเองผู้กอง
ตัดเลย
อ้า
เอาละเหลือแค่สองคนแล้ว
เราไหวผู้กองเราไหว
ไม่มีปัญหาระดับหกเราเคลียร์ได้ เอาระเบิดไปกิน แอบอยู่นี่เหรอฮะ อือจะพ่น
โอ้กระสุนหมดพอดีเลย
เออ โอ้ยไม่โดนโอ้โห โดนได้ยังไง แอบแป๊บ เฮ้ยอย่าเจาะหลังฉันเหรอ
กองระวัง เรียบร้อยผู้กอง
นี่
มันตายแล้ว คุณบัมมันซะ
ตายไหมหมด
โอเคหมดเกลี้ยงครับผู้กอง
เอาละเราไปปิดรังก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน
เราได้สวย
ฉันจะบอกนะว่าวิ่งเลยฉันยิง Hellbomb
ผมเห็นไอ้ไอ้ล่องหนมาทางซ้ายนั่น
ฉันยิง Hellbomb ไปเลย
โอ้
จะใช้ Hellbomb
มันคืออะไรอ่ะ โอ้ my god
เอาละรีบปิดรูด้านขวาเดี๋ยวนี้
รับทราบครับผู้กอง
ก่อนมันจะเกิดขึ้นมาอีก ฉันไม่มี ระเบิดแล้ว
ผมกำลังเรียก supply ลงมาครับด้านขวาผมปิดเรียบร้อย
เตรียมแรงด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บ supply เร็วจะเคลียร์ให้
ผมกำลังจะเข้าไปปิดด้านซ้ายครับผู้กอง ปิดแล้วหนึ่ง
เออ
และสอง
หมด
เดี๋ยว
เคลียร์ area
เราทำได้ผู้กอง
โอ้ร้อนปืน reload แป๊บ
กำลังไปทางผู้กองครับผมเป็นโดยสนับสนุนผู้กอง
โอ้ตัวใหญ่ไหม
ก็ผมเห็นแล้วผู้กอง เอามันเลย เอามันเลย
อ้าวมึงล็อกเป้ายังไงเราวิ่งเลยวะน่ะเป้าเลยเลยเป้า
เลย
เฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยวะปืนเลยเป้าอ่ะ
คือ
mag safety อีก
มาแล้วผู้กอง
ใช้ตอนไหนเนี่ย
ผู้กองผู้กองขับให้ผมที่ผมผม
อ่า
ผมผมผมติด
ฉันขัดไม่ได้ฉัน
อ๋อผมบอกกันแล้วผมบอกกันแล้วผมบอกกันแล้ว
เจอ พี่เบิ้มอยู่ฉันเจอพี่เบิ้มอยู่
ไอ้เบิ้ม มา
<laughs> ลงมาเลยลงไปเหยียบมันที ลงไปเหยียบมันที
ผู้กองมาให้ผมหน่อยตำแหน่งมันอยู่ทิศทางไหนผู้กองผมมองไม่เห็นเลย
ฉัน mark แล้วฉัน mark อยู่มันขึ้นหัวอยู่
ผมมาแล้วผู้กองเต็มหัว
เออ
เรียบร้อยผู้กอง
เรียกเพื่อนแล้ว
ตายเถอะ
ฉันไม่มีอะไรปิดหลุมปิดหลุมให้ฉันทีโอเค
ผมกำลังไปผู้กอง
ปิดแล้ว ภารกิจเสร็จสิ้น
สวยงามผู้กอง ผมว่าเราต้องไปกันแล้วนะผู้กอง
เอาละเราไม่รู้ว่าเราเสียอะไรไปบ้างแล้วเราต้องกลับไปเก็บ เราต้องไปตรงนี้แล้ว
ผมกำลังจะไปเอ่อหอประภาคารที่ต่อไปครับผู้กอง
อันนี้คือเล่นไอ้นี่ใช่ปะไอ้อะไรวะปืนคกใช่ไหมเนี่ย ใช่ก็เดี๋ยว
อ่าผมไม่ชัวร์นะผู้กอง
โอ้น่าจะใช่แหละไปกองขนาดนี้ เอาแล้วเรามี sample หล่นดูด้านหน้าไม่รู้ของใครอ่ะ
ผมว่าไอ้ตูดไอ้ตูดบึกน่าจะเยอะมากแน่ๆเลย
นายดูทีสิว่ามันมี
รั้วก็มี
sample drop น่ะแถวนี้น่ะ เช็คที sample ของใคร
ผมเจอแล้วครับผมผมกำลังไปเก็บ
ฉันต้องเรียก supply แล้วฉันไม่มีของแล้ว นายนำหน้าฉันไปก่อนได้เลยฉันจะไปรอที่ภารกิจหลักนายกับฉันทำภารกิจหลักก็ได้ส่งส่งให้ไอ้สหารสองนายนี่ไปทำภารกิจรอง
เก็บ sample
นายไปเจอกับฉันที่จุดดาวน์โหลด
ได้กันนะผู้กอง
นำไปได้เลย แหมมือไวเหลือเกินนะ
หวังว่าจะรู้เรื่องนะ <laughs>
ด้านหน้ามี หลุม เล็กๆน่ะเคลียร์เองได้นายไปรอจุด ทำภารกิจหลักได้เลยเออเออ เหมือนเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้านั่นน่ะ ใครช่วย
นั่นตัวอะไรครับผู้กอง
ยิงทิ้งให้ฉันทีได้ไหมน่ะไอ้ลังนั่นน่ะ
โอ้โหหมอลำบ้านงานอย่างนั้นเหรอ
เออฉันไม่รู้ว่ามันบินมาหรือยังอะนะฉันมองไม่เห็นน่ะ
ผมไม่มีระเบิดเครื่องเลยครับผู้กองผมมีแต่ระเบิดลูกสี
เอาละฉันจะย่องเข้าไปใกล้ๆ ฉันมี air support อยู่
หวังว่าจะได้นะผู้กอง
หวังว่าอย่างนั้นแหละนะ ชัดเลย
นั่นตัวอะไรผู้กองมาเต็มไปหมดเลยให้ตายเหอะมันโดดมากันแล้ว
มัน เออ
ตัวใหญ่มาด้วยระวังด้วย Charger
มันไม่พัง มันไม่พัง
ผมเห็น Charger ผู้กอง Charger เยอะเลยผู้กองระวังครับ
ถ้ามี air support ช่วยที ดีมาก พี่เบิ้มมางั้นเหรอ ตรงฉันก็พี่เบิ้มสองตัวเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ย
เต็มไปหมดเลยผู้กอง
เออฉันเจอไอ้ไอ้อ้วน เออ
เปิดขามันได้แล้วหนึ่งขา
ออกไปก่อน
ผมเปิดขาหลังมันได้ครับ
ฉันยังไปช่วยนายไม่ได้ฉันติด ไอ้กุ้งกล้ามกรามนี่ด้วยเนี่ย
โอเคมันตายแล้วหนึ่งตัว
อ๋อ ไอ้ขายาวมา
มันโผล่มาแล้ว มันโผล่มาแล้วผู้กองระวัง ไอ้ตัวใหญ่มันโผล่มาแล้ว
โอ้ยไอ้ไข่มันมันนั่งเจาะขาฉันวะ ออกไป โอ้ ใจเย็นเว้ย ได้กันทุกคนลูกปืนอะ จุกก่อนจุก ซุปเปอร์ซุปเปอร์
ไม่แล้วผู้กอง ผมติดอยู่กับไอ้อ้วนผมไปช่วยผู้กองไม่ได้
ไม่เป็นไรเพื่อน reinforce ฉันแล้ว reinforce ไกลซะด้วยอะ
ตายเถอะ
ตรงนี้มันมันนะทำไม reinforce ฉันมาตรงนี้จะกลับไปช่วย พวกพวกของฉัน ปัญหาคือกูตายตรงไหนวะเนี่ย
โอ เคมันได้แล้วไอ้ตัวนี้
เอาแล้ว เอาเลย บน ยืนดูฉันไปก่อนนะไอ้พี่เบิ้ม ที่จะไม่สู้กับแกหรอก โอ้โหยิงตูด ยิงหัวก็ไม่ไหวต้องยิงปากยังยิงปากมัน
โอ้ยตายเถอะ
ปากขาดแล้ว ยิงปากมัน
ตายที่นี่ว่าไอ้เบื้องเลย
เออ เอาละ
ผู้กองระวัง
พี่เบิ้มเดี๋ยวเราเคลียร์กันทีหลังเช็ดขอเก็บของฉันก่อน เดี๋ยวไปยุ่งกับพี่เบิ้มพี่เบิ้มเขาเอาหัวชนฝาอยู่
มันมาเรื่อยๆเลยพี่ผู้กองระวังครับ
ลุกสิวะ เออ ออกมา
ผมเห็นไอ้ตัวใหญ่ครับผู้กองระวังด้วย
โอ้ย เห็นแล้ว อือ อือ ขาหลังแตก
สวยผู้กอง
แต่ฉันต้องหาอาวุธฉันก่อน เหมือนฉัน mark ไว้ใน map แต่ฉัน โอ้โหฉัน mark ว่า map ไปตรงนู้นกูเดินมามาตรงนี้วะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอะไรอ่ะ ตรงนี้ภารกิจนี่หว่า
มาเลยไอ้ตัว
โอเค
โอเคมันตายแล้วครับผู้กองผมยิงมันร่วงแล้ว
เหลือไอ้อ้วนเนี่ยโอ้ย
ผมกำลังไปครับผู้กองมันอยู่ไหนครับไอ้ตัวใหญ่มันมาอีกแล้วไอ้ตัวเบิ้มมันมาอีกแล้ว
ยากเลยตายยากเหรอ
ไอ้เบิ้มไปแล้วผู้กอง
ตายแล้ว ไหนพี่เบิ้ม ปั๊มเข้าไป
สวย
หัวกระจุย เอาฉันต้อง reload ทำภารกิจเลยเราอยู่ตรงจุดภารกิจแล้ว
ผู้กองมันมากันเต็มไปหมดเลยครับผู้กอง มันมากันแบบว่า
อนุญาตให้ใช้ air support
ผมจะคุ้มกันผู้กองเอง
จะได้ข้อมูลแล้ว
เอาล่ะต้องเพ่นให้ไวเลยผู้กองมันมาแบบไม่หยุดยั้ง
ต้องเพ่นแล้วต้องเพ่นแล้วเราอยู่ก็ได้
มันปล่อยกลิ่นด้วยผู้กองระวัง
พี่เบิ้มมา ฉันต้องเคลียร์ตัวเล็กก่อนฉันถึงจะช่วยเคลียร์ผู้เบิ้มได้ ให้ให้ให้มันหันหน้ามาหาฉันที ตายซะ
ผู้กองไอ้ตัวใหญ่มาด้วยผู้กองใหญ่มาก
โอเคไอ้ขายาว
เพียบเลยผู้กอง
ไอ้โอ้
สวย
ล้มหนึ่ง ใครก็ได้ยิงตัวข้างหลังฉันทีดิ
กำลัง โอเคผมยิงมันแตกแล้วผู้กอง
เฮ้ยหนืดอะไรนักด่าเนี่ยเฮ้ย นี่นะซัดแม่งเลย อาร์ พี จี อาร์ พี จี ไปก่อนเว้ย
แตก
ฉันใส่ air support
มาเอือก
จะต้องไปก่อน เออล่วงแล้ว
สวย
อันนี้อะไร อ๋อโชคดีฉันอยู่ตรงนี้ เอาละมากดจานดาวเทียมกับฉันก่อน จะไปอย่างอื่นต่อ
ผมกำลังไปผู้กอง
ตามมา ใครเรียกอะไรอ๋อ นายจะใช้ปืนกลงั้นเหรอ
จัดการให้ผู้กองใช่
ตามใจนายเลยนะ เอา พี่เบิ้มพี่เบิ้ม จะเคลียร์พี่เบิ้มให้ ให้มันหันมาหาฉัน แย่ละ มันเรียกพวกแล้ว น่าจะล่วงไหมไม่ล่วงเว้ย ยัดพี่เบิ้มที
เอามันเลยเอามันเลย
เจาะหลัง หลังมันแตก โอ้ฉันไม่มีระเบิด เออยิงจุกแม่งเลย มาถึงว่า
ไม่นะผู้กอง
สุดยอดเลยอ่ะไอ้ปืน autocannon ยิงแล้วกระเด็นใส่ฉันเนี่ย
โอ้มันแห่บ้านงานมากันอีกเต็มเลยผู้กอง
ตรงไหนมันเยอะวะตรงนี้แล้วกันนะ ฝากด้วย air support เอาละจะเรียก sentry ช่วย ด้านบน โอ้ยทำไมใช้ ของเปลืองอย่างนั้นล่ะ
นี่นายเล่นบทอะไรอย่างนั้นเหรอให้ตายเหอะมันแห่มากันแล้วผู้กอง
ระวัง เออ จิบหายแล้วทหารเราตาย ไม่ถึงเดินไปทางที่ฉันปา
ไม่นะ
sentry ไว้ล่ะ นายไม่เห็นหรือไงว่าฉันปา sentry ทิ้งไว้ให้นะฮะ
ให้ตายเหอะไอ้ทหารพวกนั้น เอาลาไปล่อมันกันเลยพวกเรา
เคลียร์พื้นที่ฉันก่อนฉันจะลงไปปิดเอง
กำลังไล่ยิงไอ้พวกตัวอ้วนๆตูดหนึบๆอยู่ครับผู้กอง
เอาละจ่าคุ้มกันด้วย
ได้เลยผู้กอง ผมเล่นมันอยู่
รูที่สองปิดแล้ว
สวยมากผู้กอง
ฉันกำลังวิ่ง รูที่สามปิด
โอ้ไม่นะใครเป็นไรนะ
เพื่อนเสีย ปิดบนแล้ว
สวยมากผู้กอง
ไอตัวพ่นอ้วกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยเว้ย ลุยเลยแค่หลุมเล็กๆหลุมเดียว ไม่ทำให้นายตายหรอกนะ
มัน มันไม่ใช่หลุมเดียวผู้กองมันมีไอ้ตัวใหญ่มาด้วยอ่ะเฮ้ยหลบ
ติ๊กมาฉันกำลังไปช่วย
ผมติ๊กอยู่ ผมล่อมันออกมาแล้ว ผมกำลังพามันให้ไปรู้จักกับแรงโน้มถ่วงของโลกใบนี้
ฉันกำลังไป
แน่จริงก็มาเลย
ลากมันมาหาฉันเลยเลย
แน่จริงก็มาเลย เอาเลย
อ๋อฉันเห็นแล้วถอยมา
ผมถอยแล้วครับผู้กอง
เต็มหัว
ผู้กองมันไม่ตาย
อ๋อมันได้แค่ก่อแตก จะต้อง reload ล่อไปก่อน มันพุ่งแล้ว
รอผมรออยู่ผมรออยู่ผมไหวอยู่ผมไหวผมไหวผมไหว
มาทางนี้เลย ร่วงแล้วจะต้อง reload ต่อ แย่ละมาเรียกพวก แอส หายละ โอ้ยเล็งไม่ได้
กอง ตอนนั้นผมกำลังวิ่งอ้อมไปปิดรูมัน
โอ้ย ปืนอ๋อกระเด็น อย่าไปตายเว้ย ไอ้อ้วน หลบ
เรียบร้อยครับผู้กองผมปิดรูมันได้แล้วผู้กอง
ฉันกำลังสู้กับไอ้อ้วนอยู่
ผู้กองทำได้
เออ เอาล่ะฉันรอด กลับบ้านกัน อ๋อ ทำไมอ้วนมันเยอะจังวะ แล้วมันเรียกพวกแล้วด้วย ระวังด้วย ยิงลูกเหม็นน่ะ ว้าโอ้โหไอ้ขายาวเกิด
โอ้ไม่แล้วผู้กอง ไอ้ขายาวมาแล้วให้ตายเถอะใครก็ได้เอา
เรียกเรียกฉันลงใส่มันเลย
ผมเรียกไปแล้วผู้กองผมเรียกไปแล้ว เอาเลยผู้กอง
อือเละไปซะ
สวย
ไอ้ขายาว แต่ฉันเกิดมากลางดงตีนน่ะ เออ ฉันเกิดกลางดงอย่างนี้ไม่ได้น่ะ มาร์คพี่เบิ้มให้ฉันทีเห็นไหม
เอ่อผมไม่เห็นพี่เบิ้มครับผู้กอง
เออเอาไอ้อ้วนไปก่อนแล้วกัน
I just dropped a lot of samples on my body there.
ฉันทำการออดิชั่นให้แล้ว
สวยมากผู้กอง เยี่ยม
เรียกเพื่อนที โอ้ฉันเรียกแล้วล่ะ ศัตรูมาเพิ่ม เคลียร์พื้นที่เร็วเข้า โอ้ฉันไม่ชอบไปตัวใหญ่เลย โอ้แอบก่อนนะ เอ้ยอย่ายุ่งกับฉัน ไอ้ อ้วน โอ้กระสุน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 ปืน เอาละตึงกำลังไว้ทุกคน จะได้กลับบ้านกัน
ผู้กองเห็นไอ้ตัวใหญ่
ระดับไหนขายาวเหรอ
ระดับใหญ่มากขายาวภัยพิบัติแมงมุมไอ้หน้าโง่เอามันเออ
ตัดเลย
กองมันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้วผู้กอง
มันไม่ได้มีแค่ขายาวนะ ทำไมนายไม่บอกฉันมันไม่ได้มีแค่ขายาวมันมีพี่เบิ้มมาอีก ทหาร เออ ฉันโดนจิ้มอุ้ย ระเบิดเพื่อนเหรอ
ผู้กองมันเยอะมาก
ไม่นะ เออ จะเรียก air support
โอ้ย ผู้กองฝากเรียกผมลงมาด้วยครับ
เรียกแล้ว
ผมมาแล้วผู้กอง
เคลียร์ตัวใหญ่เดี๋ยวนี้ โอ้มันมาอีกแล้วไอ้ขาใหญ่ โอ้ยขายาวนะโทษที
ไอ้ใหญ่
เออจะเจอทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วตอนเนี้ย hunter
ผู้กองเอามันเลย
จะล่อกัดฉันเหรอ hunter เข้ามาถึงวะ เอาละยานลงจอดแล้วมันตายแล้ว ลงไปซ้ำมัน เร็วเข้าเร็วเข้า
สวยงาม
มีใครเสีย sample หรือเปล่า
ผมกำลังไปผู้กอง เออผมว่าผมเก็บมากันครบแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม
ครบแล้วไปได้เลย ขึ้นยานได้กลับบ้านกัน เอาละเราทำได้ โอ้ด่านนี้ไอ้ขายาวมันเยอะเกินไปอ่ะ ก็จะเกิดแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้นะ แต่ว่าปรับมาแล้วไง นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่
มาเลย
Super Earth หลอกเรา มันไม่เกิดขึ้นจริงยังไงล่ะ